มีคนแนะนำซื้อ
ครับ
สิบ คนถือ เจ็ด คนนะครับ แล้วก็ขายอยู่ สี่ คนหนึ่งในนั้นคือเราด้วยนะครับนะ
แต่ว่าผมคิดว่า OR เนี่ยเป็นหุ้นที่ใหญ่ เป็นหุ้นที่คน เอ่อ ไม่เหลียวแล ไม่แยแสดีกว่าตอนนี้
ครับ
แต่ผมคิดว่าหุ้นอย่างเงี้ย พอถึงเวลาจริงๆเนี่ย มันจะเซอร์ไพรส์ แล้วมันก็จะไปได้ไกล
ครับ
ก็คือผมจะบอกว่า upside มันคงไม่เยอะนะสำหรับธุรกิจ
อืม
ตัวปั๊มน้ำมันในปีนี้ เนื่องจากว่าเวลาขาขึ้นของน้ำมันเนี่ยค่าการตลาดของปั๊มน้ำมันเนี่ยมันโดน
ครับ
cap
OR ครับ ส่วนใหญ่แนะนำซื้อกัน แล้วก็มีแนะนำขายอยู่บ้าง
ครับ
น่ารับไหม
ฮะ
ถ้าน่ารับแถวไหนดีสำหรับ พี ที ที โอ อาร์ ครับคุณเอ
ของของ ซี จี เอส เอ็ม บี เราแนะนำขายนะครับ <laughs> เกริ่นก่อนเลยนะครับนะ
ครับ โอเค
เพราะว่าจริงๆก็คือต้องบอกว่าราคาหุ้นมันไม่ได้ถูกนักนะถ้าเทียบกับใน peer ของตัวที่มันเป็นพวกของปั๊มน้ำมันต่างๆ แล้วก็ถ้าดูในของ Bloomberg Consensus เนี่ยนะครับราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด บาทสลึงนะครับ upside ก็ไม่ได้เยอะนะครับมีคนแนะนำซื้อ
อืม ครับ
สิบ คนถือ เจ็ด คนนะครับแล้วก็ขายอยู่ สี่ คนหนึ่งในนั้นคือเราด้วยนะครับนะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้าจะซื้อหุ้นพลังงานในปีนี้ไปเน้น upstream เลยหรือเล่นโรงกลั่นจะดีกว่านะพวกปั๊มน้ำมันเนี่ยปีนี้ไม่ไม่
อืม
perform นะครับนะเวลาน้ำมันขึ้นเยอะๆเนี่ยนะปั๊มน้ำมันจะโดนบีบเรื่องค่าการตลาด
ครับ
marketing margin นะครับถึงแม้ว่าเปิดเมืองมาแล้วคนจะใช้น้ำมันมากขึ้นแต่ลองคิดดูครับตอนนี้เบนซินลิตรละสี่สิบบาทละก็คือผมจะบอกว่า upside มันคงไม่เยอะนะสำหรับธุรกิจ
อืม
ตัวปั๊มน้ำมันในปีนี้เนื่องจากว่า
ครับ
เวลาขาขึ้นของน้ำมันเนี่ยค่าการตลาดของปั๊มน้ำมันเนี่ยมันโดน cap นะครับแล้วก็คนก็จะแบบโอ้ยไม่ให้ขึ้นเยอะนะเพราะว่าค่าครองชีพแพงขึ้นอย่างตอนนี้ทั้งดีเซลเองทั้งเบนซินเองด้วยนะไปเน้นตัว upstream ดีกว่าหรือถ้าจะเล่นจริงๆก็เป้าหมายบูเบิร์กยี่สิบแปดบาทสลึงนะครับนะส่วนเป้าหมายของซี
ครับ ครับ
จี เอส เอ็ม บี เราให้แค่ยี่สิบสามบาทนะครับ
โอ้ ให้ ยี่สิบสาม บาทเท่านั้น เป็นอีกหนึ่งโบรกที่แนะนำขาย ที่แนะนำขายมีหลักทรัพย์กรุงศรีก็แนะนำขาย หลักทรัพย์ซี
ครับ
จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยก็แนะนำขาย เอ่อ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยให้เป้า
ครับ
OR ไว้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสาม บาทเหรอครับ
ใช่ครับยี่สิบสามบาทครับ
ผมอยากฝากตัวนี้ครับ ตัวที่ห้า ตัวปราบเซียนเหมือนกัน ตัว พี ที ที โอ อาร์ ครับ คืออย่างนี้ครับ
โออาร์ โอ อาร์ นะพี่นะ
โออาร์เนี่ยเป็นหุ้นที่นำ นำทัพในเรื่องของ เอ่อ ปั๊มถูกไหมครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องถือว่า
ครับ
laggard ที่สุดเลย ต้องดูนะฮะแทบว่าแทบจะไม่ไปไหนแต่ผมเรียนท่านเลยว่า downside ก็คือยี่สิบสี่กว่ายี่สิบห้านี่แหละ แล้วผมเรียนว่าอย่างนี้ครับไตรมาสหนึ่งน่าจะออกมา
อืม
สามพัน กว่าล้านนะ แล้วปีนี้ทุกๆไตรมาสเนี่ยน่าจะกำไรดีเพราะว่า ตอนนี้ Marketing Margin เขากลับมาจากประมาณต่ำบาทเนี่ยขึ้นมาประมาณบาทสิบกว่ายี่สิบละ
ครับ
สองคือ Volume เนี่ยกลับมาเต็มที่ นะครับของน้ำมันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับคือ
อืม
กำไรของ Amazon เนี่ยกลับมาเยอะมากเลยนะครับตอนนี้
อืม
EBITDA เนี่ย Margin ของเขาเนี่ย ไตรมาสหนึ่งน่าจะขึ้นมาราวๆ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากประมาณ ยี่สิบสาม ในไตรมาสที่สี่ ปีที่แล้ว แล้วก็ volume ก็กลับก็ก็ก็เยอะมากตอนนี้แปดสิบกว่าล้านแก้วต่อต่อไตรมาสนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของน้ำมันเครื่องบินเพราะว่า อี พี ที โอ อาร์ เนี่ยมีการขายน้ำมันเครื่องบินด้วย อย่างวันนี้หุ้น
ครับ
Susco ขึ้นท่านลองไปดูนะครับเพราะ Susco เนี่ยเป็นหุ้นปั๊มบวกกับน้ำมันเครื่องบิน
ครับ
อ่าก็เลยขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าผมคิดว่า OR เนี่ยเป็นหุ้นที่ใหญ่เป็นหุ้นที่คน ไม่เหลียวแล ไม่แยแสดีกว่าตอนนี้แต่ผมคิดว่าหุ้นอย่างเงี้ยพอถึงเวลาจริงๆเนี่ย
ครับ
มันจะเซอร์ไพรส์แล้วมันก็จะไปได้ไกลกว่าหุ้นที่คนคาดหวังไว้เยอะๆนะครับก็ฝากไว้ครับตัวที่ห้าเป็น
ครับ ครับ เป้า
พี ที ที โอ อาร์
เป้าครับพี่หมู
นะครับ เป้าผมมองอ่าท่านท่านก็สักสามสิบบาทประมาณสักกลางปีแล้วกันนะฮะ
สามสิบ บาทกลางปีหน้าเหรอครับ
ถ้าปลายปีไม่ฮะสามสิบบาทกลางปีนี้แหละไอ้สองสามเดือนนี่แหละไม่เกินนี้แหละครับผมว่าแล้วก็ผมเชื่อว่าน่าจะเกินสามสิบบาทเนี่ย
ลุ้น ครับ
ถ้าท่านถือไปเรื่อยๆนะเพราะว่าผมคิดว่ายี่สิบห้ากิโลละ
โอเค ครับ ครับ <chuckles> โอเค นะครับ สามสิบ บาทนะ นะ มีลุ้นตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นไปสำหรับ พี ที ที โอ อาร์ นะครับ โปร ห้า เดือน ห้า สำหรับหลักสูตรปิดออนไลน์ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด มีโปรพิเศษได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มจากเดิมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับหลักสูตรปิดออนไลน์ เอ่อ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ สนใจเชิญครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ